สวัสดีครับสวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่นะครับวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 นะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันสีฟ้าสดใสสดใสนะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับ เราก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะไปพบกันวันจันทร์นะครับขอพบกันวันจันทร์นะสำหรับหุ้นนิเคอิก็จะมีให้ชมวันละ2คลิป2รอบนะครับนิเคอิเช้า 9:30 นกับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับรอบเช้าก็ได้เฮกันนะครับมา8บน8ล่างเลยนะครับให้บน8กับ9นะมา8เลยนะครับส่วนสายเจาะหลุดนะครับสายเจาะหลุดนะ8กับ9ให้2 3 4 5มันมา0 8กับ1 8นะครับมาข้างหน้าอีกนะ ก็ ผิดคาดว่างั้นเถอะสายรูด กับสายวิ่งค่อยได้กินนะสายเจาะอดนะครับประมาณนี้นะครับสายวินเข้าไหมสายวินก็ไม่เข้านะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็ บางท่านก็ได้ไปต่อนะแต่ส่วนมากคิดว่าได้ไปต่อแน่นอนเพราะว่ามันมา8 9เลยนะครับรูด8รูด9นะประมาณนี้นะครับ ก็เราก็มาชมกันรอบบ่ายต่อนะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะส่วนท่านใดชอบหรือไม่ชอบก็ตัดสินใจเอานะครับประมาณนี้นะครับ มาชมรอบบ่ายกันเลยครับ รอบบ่ายนะครับวันที่ 17 นะพฤษภาคม 2567 นะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายเด่นนะครับ1กับ2นะครับเด่นนะ1อะไรคราวนี้ 1 5 2 5 1 6 2 6 1 7 2 7 1 8 2 8นะครับ5 6 7 8ระวังคู่เจาะนะส่วนมากคู่เจาะมันหลุดนะ จะมาเฉพาะเด่นนะครับประมาณนี้เอาเด่นไปใครจับคู่เก่งก็จับไปนะเด่นนะครับ1กับ2ขอฟันที่1กันแล้วกันนะครับ1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1นะส่วน5 6 7 8เอาไปจับคู่กันกับ2กับ1นะครับประมาณนี้นะครับ รูดวิ่งเป็นหลักนะครับรูดวิ่งเป็นหลักนะ รูดวิ่งเป็นหลักนะครับ1 1นะครับ ลอง2นะครับตามนี้เลยนะครับ1ลอง2นะครับประมาณนี้นะครับ รูดวิ่งเป็นหลักนะครับ ตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นลงเพื่อความบันเทิงไปนะครับประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่นู่นนะครับวันจันทร์นะวันจันทร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะ วันละ2รอบเท่านั้นนะครับหุ้นญี่ปุ่นนะ จดเอาเลยครับจดเอาเลยทันนะจดไม่ทันแล้วมือแตะวิดีโอให้มันหยุดก่อนก็ได้แล้วค่อยจดเอานะครับส่วนใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวนะครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จนมั่นคง มั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮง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 รวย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 ครับ